การแต่งกายของสุโขทัยสไตล์เทพ จากหลักฐานณภาพเขียนลายเส้นบนแผ่นศิลาจากวัดศรีชุม อิทธิพลพราหมณ์และขอมแพร่มาถึงพอดี สตรีไว้ผมเกล้าสูง อย่างที่เรียกว่าองคโดง คือรวบขึ้นไปเกล้ามวยกลางกระหม่อม และรวบผมที่ท้ายทอย ประดับด้วยห่วงกลมทองและดอกไม้สด มีจดหมายเหตุบันทึกการแต่งกายสตรีว่า หญิงนุ่งผ้าสูงพ้นดิน สองถึงสาม นิ้ว ทอเองจากฝ้ายหรือไหม บางนำเข้าจากจีนหรืออินเดีย สำหรับผู้ชายไทยในสมัยนั้นจำต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับอากาศ มักสวมเสื้อเฉพาะตอนพบปะผู้คน และจะมุ่นผมเวลาออกเที่ยว บางใส่เสื้อคอแหลม กางเกงก็นุ่งสั้นทิ้งหางเหน็บ นุ่งแบบโรยเชิง หรือนุ่งโจงกระเบนยาวแบบอินเดีย เรียกว่าโทตี แต่ถ้าอยู่บ้านก็จะปล่อยผมสบายๆ หรือไม่สวมเสื้อผ้าเพื่อโชว์อกสามศอก ส่วนเครื่องประดับสมัยสุโขทัยส่วนใหญ่ในระยะแรกนั้น มีลักษณะคล้ายกับศิลปะลพบุรี และได้รับอิทธิพลจากศิลปะลังกา และประยุกต์จนมีลักษณะเป็นแบบของตนเอง และนี่คือส่วนหนึ่งของการแต่งกายแบบสมัยสุโขทัยนิยม ยังมีอีกหลายเรื่องราวในสมัยอื่นที่คุณยังไม่เคยรู้